ค่ะเพื่อนๆถึงที่เก็บหอยแล้วนะคะแต่เราต้องข้ามไปอีกตรงช่วงตรงกลางๆนะคะเพื่อนๆสาวสกลพานีละมุนมาหาเก็บหอยค่ะหอยจะหอย ไปได้ใช่ไหม เออ เห็นเขาบอกว่ามีหอยคางหอยแครงหอยหลอดเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีหอยหลอดไหม เอ่อแต่ต้องรีบนะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันขึ้นขึ้นลงลงตอนนี้น้ำกำลังลง เฮ้ยลึกอยู่นะ อุ้ยอุ้ยนี่นี่หอย กินได้ไหมหอย ตายไหมลูกนี้ตาย เดี๋ยวนะเพื่อนๆนี่นี่ละมุน สวยมากเลย บรรยากาศ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับพ่อกับนีละมนบุษรุ Channel อีกแล้วนะจ้าพี่น้องจ้ามาจ้ามื้อนี้นีละมนสีพาพี่น้องมาเก็บหอยจ้ามาเก็บหอยกับสาวสกลระเบือบายนอร์เวย์นะจ้าดูซิว่าเราจะได้หอยกลับบ้านกันไหมนีละมนมาไกลนะเพื่อนๆมาไกลฉันมาไกลมาไกลเหลือเกินนี่ค่ะสาวสกลจ้าเพื่อนๆจ้าสาวสกลระเบิดบายนอร์เว
สวัสดีค่ะ
ย์ นี่คือคือคือทัวคือไกด์หนูเด้อไกด์นีละมนเด้อพี่น้อง ไอเนี้ยสมคิดว่าเป็นพวกปูหรือเปล่า เนี่ยพี่น้องเดี๋ยวนี้เราบนให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยใช่ใช่ปูไหมถ้ามันอยู่อยู่ในเนี่ยถ้าเป็นไขว่เป็นไขว่เขาเรียกอะไรนะ ไขว่ปูหรือเปล่าพี่น้องเต็มเลยนี่ละมนไม่แน่ใจ ไปเราลงไปหาดูหอยกันเปลือกหอยเต็มเลยเพื่อนๆมารุ้นกันเราจะได้หอยกลับบ้านไหมเอ่ยวันนี้ไปไปดูไปลุ้นไปชมด้วยกันเพื่อนๆจ้า มึงไม่เอาคลิปนี้
มึงน่ะจับกล้องให้กูเป็นคนถ่ายกูจะเป็นคนฆ่ากับคนเก็บ
เออ เออเดี๋ยวกูจะ เออเออ มามา แต่พี่น้องจ๋า นี่ละมนพากันมาเก็บหอยกับสาวสกลนี่ละมนจะถือกล้องได้ไงลูกดำๆนะเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมนี่โทษนะโทษนะโทษนะ ใช่ไหม
โอ้แมน
อ่ะเคลียร์เคลียร์อีกเคลียร์อีก พี่น้อง ฮัลโหลสาวสกลมันไหมคะ <laughs> พากันไปเห็นหอยพี่น้องมันสีดำนั่นไงลูกดำๆนั่นสมนั่นนั่นเออนั่นน่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เออใช่ใช่ใช่
เออใช่เออ นี่ละมนต้องถือกล้องให้สาวสกลด้วยนะเพื่อน
มาค่ะพี่น้อง
ๆค่อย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 ๆถ้านั่นเออนั่นไงเออ
นี่ไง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 
เอาปุกมาใกล้นะเฮ้ย
นี่ไงนี่ไง
นีละมนจะถือกล้องให้สาวสกลด้วยนะเพื่อนๆเพราะนีละมนถือกล้องสองอันจ้ะ ถือกล้องสองอัน นี่ นั่นนะใช่ไหมนะลูกนั้นน่ะ
ไหน
เฮ้ยมือแกจะไขว่เร็วดิมันมันมันจะไม่เห็นชัด นั่นน่ะใช่ไหม พี่น้องพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งสาวสกลพี่น้อง
มามามาหาหอย
อ่ะถ้าฉันก้มไม่ได้นะเนี่ย อ่ะเปลี่ยนกันก็ได้นะ แกขยับขึ้นไปข้างบนอีกได้ไหมนะ
แม่มันต้องบอกว่าอยู่แถวๆนะ
เนี่ยพี่น้องหอยจะเป็นแบบนี้นะคะ หอยคางหอยแครงจ้ะเพื่อนๆจ้ะ หอยคางหอยแครง
โอ้นี่ไงนี่ไง
เออนี่
ลูกใหญ่ใหญ่
เออสาวสกลได้
นี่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  หอยหอย
หอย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  สีมันจะดำนะทางฉันจะสีขาว ค่อยๆเฮ้ยค่อยๆมันสิบ่เห็นนะคาดเฮากับพวกเก้งเล่งเก้งเล่งเนี่ย
เอาว่าจักเนาะ
เออ มันบ่แข็งแน่หน่วยเนี่ยแม่นบ่นี่นี่ฝนต้นต้นมันนี่นี่
ไหนไหน
แม่นบ่
มองเนี่ย
แม่นบ่โทษเด้อพี่น้องเอาเท้าซี่ มันบ่มีมือให้ซี่ น่าเออแม่นบ่ มันต้องพูดเลิกๆไปเลย ลึกๆนะ บ่ใหญ่แล้วถ้าอีแตะลงมาเนี่ยเนาะเดี๋ยวหน่วยนะเดี๋ยวเออหน่วยบางใหญ่
นี่นี่นี่อู้หน่วยบางไงหน่วยบางไงพี่น้อง
หน่วยบางใหญ่พี่น้อง
นี่นี่หน่วยบางไง
เอ้ยโมเมนต์เพิ่นโมเมนต์เพิ่น โอ้ยเราต้องเบิ่งน้ำเลยน้ำโมเมนต์ขึ้นมาเพิ่นโซม
ใส่ละ ยังมันเพิ่งสิเริ่มลงนี่
อืม ขุดไปเรื่อยๆเออมาทางพี่
โอ๊ย
แม่นบ่หน่วยนะคะ
แม่นบ่แม่
มาให้เราขุดมา มามาเปลี่ยนกันก็ได้มา
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเพิ่นมันพี่น้องเพิ่นมัน มัน จั่วจั่วมันเขียนหอยมาหน่อย จั่วจั่วเอ็นหอยมาหน่อย เอ้ยเพิ่นมันพี่น้องนี่มาทางพี่ของเท่าเปลี่ยนมาทางพี่น่ะ
เออ
เออ
เออเมื่อยเด้อ
ค่อยๆค่อยๆเอากระปานขุดเอ็นหินขุดทรายพุ่นเลย
นี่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 
เออเออแม่นแม่น มา
แม่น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 
มาใกล้ๆอ่ะคาดเฮ้ยคาดคาดคาดน้อย คาดน้อยไปใส่ขู่ไว้ <laughs> เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เพิ่นมันเพิ่น คาดเพิ่นพอเก้งเล่งเก้งเล่งอยู่เลยมันบอกมันต้องเป็นพั่วเป็นนั่นเนาะ หาหอยพี่น้องหาหอย เปลือกหอยเต็มอยู่หอยมามาเอาสินั่นอะมามา
โอ๊ย เมื่อยแล้ว โอ๊ย
เดี๋ยวฉันจะเอาคาดก่อนอะคาดน้อยก่อนมันจะตึกเอาไว้ก็ได้ก็ได้อะ มันต้องเลิกๆเนี่ยมันจกลงไปนั่นเนี่ย
โอ้ยเบิ่งนกกู
นี่นี่นี่ นี่นี่ส้มนี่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 เอาเนี่ยเอา พุดพุดพุด ต้องเปิ่งน้ำแม่ลานี่นี่นี่ หอย วาดวาด พอโผล่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็เบิ่งน้ำเนี่ย เปลือกมันหลายหลายเนาะ คาดเขามันบุดีสูงเลย คาดมันบุดี ไม่ชอบไม่ได้ เพราะมันหล่ำลอยเขาเจ้าว่ามันไปเอา ขี่มัน เอาของเธอก็ได้ ของเธอก็ได้ของเฮาสต็อปก่อนก็ได้ เดี๋ยวเฮาเห็นคลิปสัตว์ของเฮา
มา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  ไง เฮ้ยหน่วยบักไง ขุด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 
อุ้ยหอยอย่างไร
เขี่ยหาทองคำ
กล้ามมันได้กล้ามเติบเยอะเท่า หอยจะเพื่อนๆหาหอย หอยจะหอย ทั่วทำมันแข็งแรงเนาะ
โอ้ยมันได้กินง่ายๆเด้อค่ะเด้อ โอ้ยนี่ไงหอยใหญ่ไง
มาพี่น้องมาขุดหอยน้ำกัน ไข่บ่ค่อยเจอพี่น้องแต่หมูเจอแต่นี่ละมุนหมักย่างเก็บมากกว่าพี่น้องเลย เขาเจ้าเอาคาด ดอก นี่พี่น้องมันจะเป็นหน่วยดำๆเท่าเท่าเขี่ยเอาอย่างสิมันจะได้หน่วยดำๆหน่อยสิจ้ะ หน่วยใหญ่อยู่บางเทื่อก็ได้ หน่วยมันจะดำๆแบบนี้พี่น้อง ถ้าย่างเอ้ถ้าเขี่ยเอาแต่นี่ละมุนทำหมักย่างหาเอาพี่น้องเลยตรงนี้เยอะเลยเพื่อนๆเยอะเลยแต่นี่ละมุนไม่รู้ชื่อมันเพื่อนพามาจ้ะมาเล่นมาเที่ยวมา holiday บ้านเพื่อน เพื่อนเลยพามาเก็บหอย มีหอยอันนี้ด้วยนะแต่ว่า เราต้องขุดลึกๆน่ะ หอยอะไรนะที่เขาเรียกหอย หอยที่มันเป็นแท่งๆอ่ะเรียกอะไร เยอะ แต่ว่ามันขุดมันต้องขุดลึก นี่หน่วยปักใหญ่พี่น้องเนี่ย ต้องระวังน้ำพี่น้องน้ำมันขึ้นขึ้นลงลงต้องรีบจ้ะ ต้องเบิ่งน้ำนะไม่บ่แม่นงมคุดต่อย น้ำมาแล้วแล่นบ่ทันแต่ห้องฮอบ่ได้มาอันหับเอาเขาเจ้าว่าฮะ มันบ่แม่นแถวบ้านนี่ละมนเนาะนี่ละมนออกมาเขาเจ้า น้องหน่อยบักใหญ่ ได้อยู่ได้พอพอได้เก็บอยู่ หน่วยมันจะใหญ่โอ้ ลม บ่ได้ถุงมือมานำพี่น้องเอ้ย มันบาด อะไรเจี๊ยกเจี๊ยกนี่โอ้พี่น้องอันเป็นไข่เป็นไข่หอยอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ รู้แล้วรู้แล้ว โอ้ ห่วงพี่น้องเบิ่งสาวสกล หัวจะเอือดจะเอื้ออยู่ผู้เดียวพุ่นนะ พี่น้อง ใหญ่ ใหญ่แห้งขนาดเลยพุ่น สดสดจากทะเลหอยแครง แพ้อากาศ พี่น้องสาวสกลสาวสกลกมุมกมุมเก็บหอยอยู่เพื่อ สาวสกลสิหมักคุดนี่แล้วมันสิหมักย่างหามากกว่าพี่น้องเอ้ยมันมันจะกองก้นเนี่ยเฮาเลยนะเฮาบ่เมื่อยปวดหลังพร้อมย่างเก็บย่างเก็บเอาเลยจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะ <laughs> เอาเก็บไปกินน้ำกันกับสาวสกลเลยพี่น้องเอ้ยนี่ละมนสิหมักย่างหานะมันสิหมัก เวลาน้ำผัดไปผัดมาน้ำขึ้นน้ำลงมันสิมันสิขึ้นมาอ้าปากนะพี่น้อง มีอีกไหมจ้าหอยจ้านี่นี่มันสิมาจังสิพี่น้องนี่ นี่คือตัวนี้มันอ้าปากนะมันสิตายนี่นี่นี่ นี่มันสิตายขึ้นมามันสิขึ้นมาอ้าปากโซโวเองดอก นั่นนี่พี่น้องนี่ นี่นี่อันนี้ตายก็คือ นี่นี่พี่น้องนี่ นี่แล้วมันสิมักย่างหาแบบนี้ เขาบ่ต้องขุดให้มันเมื่อยเลยนะเนี่ยเป็นไงเป็นไง เอ็กเอ็ก เดินหาต่อเดินหาต่อเราโน่นพี่น้องมัน มันจะกองดากโจโก้เห็นนี่ละมุนอยู่เลยนี่เห็นมันสองหน่วยสามหน่วยพี่น้องนี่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  นี่ละมุนกี่ข้านคุดนี่ละมุนเจ็บมือเจ็บข้อมือย่างหาเลย เยอะเลยเพื่อนๆเปลือกมันเยอะเลย <laughs> ไปเดินหากันก่อน ขุดบ้างเดินบ้างนี่ละมุนปวดหลังพี่น้องเอ้ย มีอีกไหมจ้ามีอีกไหมจ้า ไปใส่คู่กับสาวสกลไว้น้ำแหนบทีนี้เรามันจะให้เห็นหน่อยดูหอยนี่นี่นี่ข้างโคกเลยสิพี่น้องใหญ่ๆเลยสิเห็นปะ หน่วยปักแง่ปักแง่ คนน่ะ เจี๊ยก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  มีอีกไหมมีอีกไหมนี่ละมุนขี้ข้านคุดพี่น้องนี่นี่นี่พี่น้องนี่ นี่นี่หนึ่งหน่วยสองหน่วย ไอ้สูบกน้ำมาเยอะเลยนะ เสี่ยงครับเสี่ยงพี่น้องนี่ละมุนเสี่ยง จ้าจ้ารู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> นางห่วงเพื่อนนางห่วงเพื่อน ฮะ เออน้ำน้ำมาแล้วเพื่อนๆน้ำมาแล้วโอเคโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไป หอยมันแตกหมดเลย นี่จะพี่น้องจ๋าหอยคือหอยคางหอยแครงที่นิรมนกับอาสาวสกลมาเก็บวันนี้นะคะนิรมนก็จะขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเพราะน้ำมันเริ่มขึ้นแล้วจ้ะน้ำสิเดี๋ยวจะได้ห้องฮอมาหับพี่น้องเลยโอเคจ้ะนิรมนจังใดก็ขอฝากคลิปเก็บหอยแครงหอยคางที่แถวอาวเรยหรือคริสเตียนซุนไว้เท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอขอบพระคุณหลายค่ะสวัสดีค่ะ bye bye ค่ะ love you มั่วมั่วหอยหอยหอยนี่พี่น้องหอยหอยหอย หอย <laughs>